สวัสดีครับ วันนี้ผมช่างเล็กนะครับ จะมาแนะนำวิธีการถอดหน้ากากรถ TOYOTA Camry ปี 15ขึ้นไปนะครับ
15 นะครับ 15 บวกนะครับ ตัวนี้ไม่มีจอนะครับ มีแต่วิทยุมานะครับ
แอร์เหลี่ยมนะฮะ ขั้นตอนแรกคือวิธีการถอดนะฮะเราถอดชิ้น 2 ชิ้นนี้ก่อนนะครับ พอเราถอด2ชิ้นนี้มันจะมีน็อตเบอร์10อยู่ซ่อนอยู่นะ นี่ครับน็อตเบอร์10สองข้าง แล้วก็ตัวนี้เป็นชิ้นบนนะครับ นะครับถอดชิ้นบนนี้ก่อน แล้วเราก็ถอดชิ้นนี้ถัดมานะครับ แล้วก็จะเจอน็อตเบอร์10อีก2ตัวนะครับ ข้างบน ใช้ตัวทีเบอร์10ถอดนะครับน็อตทั้งหมด4ตัวนะครับ เบอร์10เกลียวละเอียด แล้วก็ถอดน็อตครบ4ตัวแล้วก็สามารถถอดวิทยุได้แล้วนะครับ นี่ครับ
ครับปลั๊กที่ถอดมาครับพี่เล็กจะเล่าให้ฟังว่ามีปลั๊กอะไรบ้างนะครับ
เริ่มจากนี่เลยนะครับไอชุดเนี้ยเป็นชุดลำโพงคู่หน้าแล้วก็ปลั๊กไฟนะครับ ชุดนี้ลำโพงคู่หลังครับ ชุดนี้ control พวงมาลัยครับ แล้ว ชุดนี้ปลั๊กเสาอากาศ FM แล้วก็ USB ครับ แค่นี้ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ